ดูเรื่องสวกันหน่อยนะคะหลังจากที่มีการจับตาว่าเอ๊ะวันนี้เนี่ยสามกรกฎาคมก่อนหน้านี้กกตบอกว่าอาจจะประกาศรับรองสวสองร้อยคนที่มีการเลือกเข้ามา
ครับ
แต่ปรากฏว่าวันนี้ยังไม่ประกาศนะคะกกตบอกว่าอย่าใช้คำว่าเลื่อนนะ
อืม
ก็คือว่าเดี๋ยวก่อนยังไม่รับรองในวันนี้ให้เลื่อนออกไปก่อนนะคะขอพิจารณาเรื่องของคำร้องทุกอย่างให้แล้วเสร็จค่ะโดยเป็นการเปิดเผยจากนายอิทธิพรบุญประคองประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งนะคะท่านก็บอกว่าอ่ะเรื่องของการไม่ประกาศรายชื่อสววันนี้อย่าใช้คำว่าเลื่อนนะแต่ว่าทุกอย่างจะต้องดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องให้แล้วเสร็จก่อนจึงจะมีการประกาศรับรองสวแล้วถามว่าในวันนี้จะพิจารณาคำร้องแล้วเสร็จไหมจะได้ประกาศในช่วงเย็นก็ได้
อืม
ทางนายอิทธิพรบอกว่าไม่เสร็จค่ะถ้าเกิดว่ายังไม่เสร็จเนี่ยก็จะมีไม่มีอะไรที่จะประกาศรับรองได้นะคะดังนั้นจะต้องรอก่อนหากเห็นว่าทุกอย่างสุจริตเที่ยงธรรมและชอบด้วยกฎหมายหลังจากนี้ประกาศแน่นอนนะคะ
ใช่ครับทีนี้สาเหตุที่ยังไม่ประกาศตอนนี้คืออะไรประธานกกต.ก็บอกว่าตามแผนเนี่ยจริงๆจะประกาศรับรองวันที่สามกรกฎาคมแต่ยังมีอีกหลายส่วนที่เป็นส่วนเกี่ยวข้องกับทางกกต.ยังไม่แล้วเสร็จเพราะฉะนั้นจึงไม่ให้ใช้คำว่าเลื่อนแต่รอจนกว่าส่วนที่เกี่ยวข้องที่ว่าเนี่ยเสร็จก่อนแล้วจึงจะมีการประกาศรับรองและเมื่อถามต่อว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยจะเสร็จไหมส่วนที่เกี่ยวข้องที่ว่าเนี่ยจนสามารถประกาศรับรองได้ประธานกกต.ไม่ตอบคำถามไปฟังเสียงครับ
อะไรอะ
มันไม่ได้เลื่อนนะครับ
อ๋อไม่ได้เลื่อนนะคะยังยังไม่รับรองการประกาศ
ครับจริงๆแล้วไม่ได้เลื่อนนะฮะ
ค่ะ
ไม่ได้เลื่อนครับเรียนย้ำว่าไม่ได้เลื่อนเพียงแต่ว่าที่มีแผนการจะประกาศวันที่สามเนี่ยมันจะประกาศได้ก็ต่อเมื่อเราดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องในเรื่องต่างๆแล้วเสร็จแล้วนะครับเพราะฉะนั้นไม่ใช่เป็นการเลื่อนครับเป็นการทำให้แล้วเสร็จแล้วก็ประกาศนะ ครับ
แต่ตามระเบียบแล้วดูเหมือนกับว่าภายในห้าวันตัวนี้อาจจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะประธาน
ไม่มีระเบียบครับ ครับ ห้าวันใช่ไหมฮะ
ค่ะ ตามระเบียบแล้วที่บอกว่าในส่วนของกกตหากพบว่าจะต้องมีการประกาศภายในวันที่สามเป็นต้นไปอะ
ไม่ครับไม่ได้ภายในห้าวันนะกฎหมายบอกว่าเมื่อเลือกแล้วเนี่ยให้รอภายในห้าวันก่อนประกาศให้รอฮะเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่ไม่ใช่อย่างที่เข้าใจนะครับคือเราก็ตรวจสอบสิ่งที่เราคิดว่าจำเป็นต้องตรวจสอบเบื้องต้นพอเสร็จแล้วเนี่ยก็ประกาศได้ครับอย่าใช้คำว่าเลื่อนเลยเลยนะครับ